อืมสักครู่หนึ่งนะฮะเจาะจุดแจมครับ
Catch the Rush Hour Power F M ninety-one Trafficpro.
FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวิรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์
สวัสดีคุณจิตวิสุทธิ์คุณผู้ชมด้วยครับเจาะจุดแจมเวลาเดิม
ครับคุณวิรยุทธ์ครับ
ครับ
นะฮะ
การจราจรเย็นวันศุกร์ฝนตก แล้วก็เป็นศุกร์ปลายเดือนโอ้โห
อืม อืม
ต้องแน่นแน่ๆเลย
นะฮะ
ดูแต่ก็อีกแหละก็ก็ก็ถือว่าเยอะนะไม่จะบอกรถเยอะ
ก็เยอะนะ
ก็คงไม่สักทีเดียวฝนตกลงมาก็ทำให้การเดินทางอาจจะชะลอบ้างนะครับแต่ถ้าถามว่าแน่นเหมือน
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ไม่มีโควิดหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนกันนะ
อ่าครับ
ก็ตกลงมาหลายระลอกเหมือนกันนะฮะ
อ่า
เย็นวันศุกร์เนี้ยนะฮะตอนนี้เองเนี่ยก็ยังมีฝนในพื้นที่กันอยู่นะครับหลายๆจุดครับถ้าดูจากเส้นที่ขึ้นมาเนี่ย ทางด่วนนะทางด่วนขั้นที่หนึ่งนะฮะดินแดงบางนาสุขุมวิทหกสิบสองนะฮะแล้วก็
ครับ
ช่วงทางวิเศษศรีรัตน์นะครับแถว โรงพยาบาลเลิศศิลป์ นะสะพานแขวนพระรามเก้าพระรามสอง
ครับ
นะที่ฝนยังตกลงมาอยู่นะครับแล้วก็กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกด้วยนะฮะ
ฮะ
ก็ยัง ตกกันอยู่แถวช่วงบางแคถึงบางขุนเทียน
ครับ
นะฮะตอนนี้ดูฝั่งที่มาจากบางแคจะวิ่งเข้ามาทางบางขุนเทียนไม่มีปัญหาแต่ดูมีปัญหาตอนนี้ก็คือฝั่งกลับกัน
ฮะ
นะที่เห็นเส้นเข้มแดงๆขึ้นมานะสำหรับการจราจรที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือจากบางขุนเทียน ไปเอกชัย
อืม
นะฮะ
ฮะ
เลยจะเลยจากเอกชัยไปนิดนึงเนี่ยคือหัวแถว
ครับ
นะฮะก็หนาแน่นทั้งช่องทางด่วนแล้วก็ช่องทางขนานนะครับ
ครับ
ก็หลังมาอยู่ระหว่างตรวจสอบไปอยู่นะครับ ส่วนเลยจากเอกชัยออกมาทางกระปะพฤกษ์ไปบางแคมาได้เรื่อยๆไม่มีปัญหานะครับ อีกหนึ่งจุดที่ดูเข้มขึ้นมาก็คือรัชดาท่าพระมเหสวรรค์ไปราชพฤกษ์ตลาดพลู นะครับแล้วก็ฝั่งของราชพฤกษ์ด้วย
ครับ
ที่ลงมาจากสะพานข้ามแยกตักสินวิ่งออกมาทางตลาดพลูก็แน่นเหมือนกัน
ฮะ
นะครับแต่ข้าม ไปดูด้านหลังแถวสะพานตักสินนะฮะยังมาได้เรื่อยๆรถที่ยังอยู่ฝั่งพระนครก็ยังมีปัญหาเข้าแยกสาทรสุรศักดิ์
ครับ
เย็นนี้ก็มีปัญหากันทั้งสุรศักดิ์ทั้งสาทรใต้ เจริญราษฎร์มีท้ายแถวก่อนเข้าแยกเล็กน้อยส่วนสาทรใต้นี่ท้ายสะสมเอ่อเกือบไปถึงช่วงสวนพลูนู่นเลยนะปากซอยสวนพลูนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็สุรศักดิ์เนี่ยมีท้ายอยู่ตรงสีลม
อืม
หลังจากที่สุรศักดิ์เต็มอยู่ที่สีลมเนี่ยตอนนี้ก็จะมีปัญหาสีลมทั้งสองด้านเลย
ครับ
นะครับปากซอยประมวลนะฮะเข้ามาทางสุรศักดิ์มาทางบางรักแล้วก็ฝั่งกลับกันก็คือมาจากทางบางรัก นะครับก็มีปัญหา เราเลี้ยวขวาสุรศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็ไปกลับรถ ช่วงด้านหน้าเซ็นทรัลสีลมทาวเวอร์
อืม
นะครับเลยจากตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยวิ่งออกมาทางสารแดงไม่มีปัญหา
ครับ
ส่วนเส้นทางรอบในในตอนนี้ยังไม่มีปัญหา นะครับยังเคลื่อนตัวได้ดีทั้งราชดำริพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทุกด้านก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ไปดูโซนกรุงเทพทิศตะวันออกก็มีฝนเหมือนกันนะคุณ
อ่า
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดคลองตันพัฒนาการนะฮะแยกพัฒนาการตัดศรีนครินทร์ ตอนนี้ถ้าดูสุขุมวิทฝั่งขาออกจะมีปัญหาตรงแยกพระโขนง
ครับ
นะท้ายอยู่ตรง บี ที เอส สถานีเอกมัย นะครับส่วนศรีนครินทร์ที่มาจากธัญพักษ์ศรีนครินทร์ก็มีปัญหาแน่นมาเรื่อยๆเลยนะครับผ่านแยกพัฒนาการ เข้ามาทางซอยศรีนครินทร์ซอยหก นะเลยจากศรีนครินทร์ซอยหกเข้ามาทางกรุงเทพกรีฑานะครับมาได้เรื่อยๆแล้วก็มีท้ายก่อนเข้าแยกลำสาลี
ครับ
สะสมอยู่นะครับ ดูส่วนรามคำแหงขาออกเมืองเย็นนี้ดูแล้วยังมาได้
อ่า
นะครับยังมาได้เรื่อยๆตั้งแต่ช่วงแยกรามคำแหงก็จะแน่นหน่อยก่อนขึ้นยกระดับรามคำแหงช่วงเดอะมอลล์นี้แน่นหน่อยนะครับ
ครับ
เลยจากเดอะมอลล์ไปได้แล้วเนี่ยก็มาได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
อืม
ได้เรื่อย
ยังยังยังมีหลายจุดนะฮะ
ๆ
อืม
วงแหวนตะวันตก
ฮะ
มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
วงแหวนตะวันตกช่วงสามโคกจะมาทางด้านของบางบัวทองอ่ะ
อืม นึงนะฮะ อืมผมเห็นเข้มๆอยู่นะเมื่อสักครู่คุณพิชิตเช็คไปอยู่
อืม
นะแต่ยังไม่มีข้อมูลตอบกลับมาจากทางเจ้าหน้าที่
ไล่เรียงหน่อยสิจุดไหนอย่างไรบ้าง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบอยู่นะครับ
ครับ
ช่วงกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกจากลาดหลุมแก้วเข้ามา
ครับ
นะที่เห็นเส้นเข้มๆอยู่ตอนนี้แล้วก็ดูหัวแถวเนี่ยอออยู่บนสะพานข้ามคลองลำโพ
ครับ
นะสะพานข้ามคลองลำโพในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ท้ายแถวเนี่ย สะสมอยู่แยกเข้าทางหลวงหนึ่งศูนย์สามหก
หลายกิโลอยู่นะ
หลายกิโลหลายกิโลถ้าดูแล้วนี่ก็น่าจะสัก อืมสามถึงสี่กิโลเมตรได้
ติดเข้มเลยนะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับผม
มีเหตุแน่นอน
นะฮะ มีเหตุมีเหตุนะฮะ
อ่าแต่ยังไม่
ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่
นั่นไงนะฮะรอเจ้าที่แจ้งกลับมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับผม
ฮะ
นะฮะ
อย่างอื่นแล้วครับในเมืองก็เดินทางช้าอยู่เหมือนกันนะครับด้วยอันน่าจะกระทบเรื่องของฝนนี่แหละ
อืมใช่ครับ
อ่า
ก็ถ้าดู กรุงเทพโซนเหนือที่ยังหนาแน่นกันอยู่ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ยังเป็นการเดินทางแถวกำแพงเพชรเหมือนเดิม
ครับ
นะด้านหน้าตลาดอตกแยกใต้ทางด่วนลงปูแล้วก็ฝั่งที่มาจากปฏิพัฒน์พระรามหกนะครับ ที่ดูดีขึ้นก็คือพระรามหกฝั่งที่มาจากทางสะพาน เปรมประชานะครับแล้วก็เตชวนิชนะครับดีแล้วนะครับส่วนภายในศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
อืม
เส้นจราจรนี่ยังหนาแน่นอยู่
ครับ
นะยังเคลื่อนตัวตามกันได้ช้าอยู่นะครับ
ฮะ
ส่วนรถที่ใช้เส้นทางฝั่งของกำแพงเพชรสองนะครับช่วงรัชวิภาถึงเจเจมถึง แยกอตกสองฝั่งเข้าออกไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับรัชดาภิเษกขาออกเมืองแน่นนะครับลงอุโมงค์รัชโยธินรัชวิภาประชานุกูล
ถ้า
นะครับก็มีท้ายสะสมก่อนลงอุโมงค์รัชโยธิน
อือฮึ
นะครับก็เกือบถึงศาลอาญาเหมือนกันเย็นนี้นะฮะ
นั่นไง
ครับผม
ฮะ ก็ผมว่าตัวแปรเพราะฝนเนาะ
ใช่ฮะ
ไม่น่าจะเป็นศุกร์
ก็ก็มีส่วนด้วย
ไม่น่าจะเป็นศุกร์ปลายเดือนเกี่ยวไหม
ใช่ ก็ก็เกี่ยวมั้งเพราะเห็นช่วงบ่ายๆก็แน่นนะแน่นตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะฮะ
อ๋อเหรออ๋อช่วงนั้นไม่มี
แล้วมีฝน
ช่วงนั้นไม่มีฝนใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
อ่า
นะฮะก็ดูรถเยอะก็ดูรถเยอะนะฮะ
อ่าฮะคุณพงศกรสติกเกอร์มาอาจารย์
อืม อืม
คุณเฉลิมพลก็ทักทายหน้าไมค์หลังไมค์เหมือนเดิมนะคุณธนพัฒน์ก็ด้วยนะครับคุณธนพัฒน์บอกแถวตลาดโกสุม เริ่มตกเหมือนกันครับ
อืมฮะ
ครูพัฒน์บอกบางกะปินวมินทร์ก็ตกอีกแล้ว
อืมฮะ
แล้วก็ต่อเลยอ้าวแดดออกด้วยคือทั้งมีฝนแล้วก็แดดออกด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อืมฮะ
อ่าคุณตาไพศาลบอกเมื่อครูเปิดเพลงใช่เลยครับครูใช่เลยใช่เลยนะฮะ
ครับ อืมนะฮะ
ของคุณไทยธนาวุฒินะบอกยังมีเพลงฮิตอีกเพลงหนึ่งในอัลบั้มก็คือเพลงประเทือง
อืมฮะ
ดังเมื่อปีสองห้าสามหกนี่ช่วงนั้นเป็นคาสเซ็ตอ่าบอกช่วงนั้นเป็นคาสเซ็ตใช่ใช่นะครับ
อืมอันนี้เป๊ะมากเลยนะฮะ นะฮะ รุ่นก็เล่นรุ่นราวคราวเดียวกัน
กับใคร
นะฮะ ขอบคุณ
น่าจะ <laughs> ต่อ
ผมก็ทันอยู่ผมก็ทันอยู่ไทยธนวุฒินะฮะ
อ่าฮะ
อืมแล้วคุณธนโกสุมไปแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
ทีมงานบอกว่าสามหกยังไม่เกิดเลยค่ะอ่าฮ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 ่า
อืม
น้องกุ้ง
อ๋อน้องกุ้งนะฮะ
น้องกุ้งบอกยังไม่เกิดเลยค่ะ อันนั้นก็เรื่องของน้องกุ้งแล้วล่ะ <laughs> เอามาต่อต่อเอาหยอกหยอก จุดอื่นบ้างไปหมดหรือยังสักครู่นี้
เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะฮะก็งามวงวานนะฮะงามวงวานก็ยังท้ายอยู่แถวบางเขนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะฮะแล้วก็ดูบนสะพานข้ามแยกพงเพชรก็หนาแน่นนะครับ
อ่า
ส่วนถ้าคุณอยู่แถวเกษตรเองเนี่ยจะวิ่งพหลโยธินพหลโยธินเนี่ยถ้าดูจากข้าแยกลาดพร้าวมาเลยเนี่ยไม่มีปัญหานะจะมาเริ่มเจอท้ายแถวก็คือรัชโยธิน
ครับ
นะครับแน่นฮะผ่านออกมาทางเสนานิคมออกมาทางเกษตร
อืม
นะครับเลยจากเกษตรไปบางบัวนะฮะมาได้เรื่อยๆนะครับจากบางบัวออกไปทางบัวไปบางเขนออกไปทางสะพานใหม่ก็มาได้เรื่อยๆแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้ารถบรรทุกจอดเสีย
ครับ ครับ ตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วใช่ไหม
นะฮะ น่าจะยังไม่ย้ายนะ
เหรอ
อืม
ย้ำหน่อย
ผมพอผมดูเนี่ยหัวแถวยังอยู่ที่เดิมก็คือด้านหน้าปั๊มปตท
ตรงไหนเอ่ย
ตรงข้ามไปรษณีย์ไทยหลักสี่
ช่วงไหนไปไหน
จากคลองประปาผ่านเข้ามาทางหลักสี่นั่นแหละ
เลนไหน
โอ้โหใช่ไหม <laughs> เลนซ้ายใช่ไหมฮะอ่าฮะ
เลนซ้ายเลนซ้าย ใช่จอดเสียอยู่เลนด้านซ้าย
ครับผม
อ่า
นะก็ยังมีปัญหาอยู่
เป็นชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ท้ายยังเต็มอยู่บนสะพานข้ามแยกคลองประปาอยู่
อ่าฮะ
นะครับส่วนอืม
เอาสิต่อ
ส่วนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกก็ดูมาได้เรื่อยๆนะครับหลักสี่แยกคลองประปานะฮะไม่มีปัญหาครับถ้าดูแน่นก็คือ
ครับ
ค่อนมาทางปากเกร็ดแล้ว
อืม
นะครับช่วงเซ็นทรัลนะครับออกมาทางเลี่ยงเมืองนะครับออกมาทางห้าแยกปากเกร็ดรถเยอะ
ครับ
นะครับแต่มาได้เรื่อยๆนะไม่นิ่งก็มามากันได้เรื่อยๆครับผม
ฮะ
อืม
คุณสตาร์ทูช็อปแม่จัน
ครับ
บอกฝนตกหนักภาษีเจริญแต่ตอนนี้หยุดแล้วอันนี้ทาง YouTube
ครับ
แล้วก็คุณจิรารัตน์บอกสวัสดีครับอยากทราบว่าเงินเยียวยามสี่สิบเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ครับจะตายก่อนแล้วครับอืม
อืมนะฮะ
ธนาคารเนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะฮะเนี่ย ยังครับ
<laughs> ก็รอก่อนรอก่อนนะฮะ
ใช่ยังยังนะฮะ
นะฮะ
ถ้าทางคือบอกว่าน่าจะสรุป คือผมก็ไม่ชัวร์นะแต่เท่าที่ทราบมาเมื่อวานนี้นะฮะทางท่านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นก็บอกว่า
นะฮะ อืม ครับ
ขอสรุปก่อนเดี๋ยวขอสรุปสำหรับมสี่สิบนะอ่า
อืม ใช่ฮะ
มีสำหรับลูกจ้างมสามสาม
สามสามนี่เห็นบอกจะได้สี่สิงหาคมนี้นะ
อ่าสิบจังหวัดเก้ากิจการ
อืม ใช่ครับ
อ่าเชิญ
นะฮะ ก็สิบจังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ
ครับ
นะครับสมุทรสาครนราธิวาสนะฮะ
ครับ
ปัตตานียะลาสงขลา
แล้วก็
ส่วน
เก้ากิจการ
ส่วนเก้ากิจการเนี่ยก็คือกิจการก่อสร้าง
ครับ
นะครับกิจการที่พักแรมนะครับบริการด้านอาหารกิจกรรมศิลปะนะฮะความบันเทิงแล้วก็นันทนาการ
อ่า ครับ
แล้วก็กิจกรรมบริการด้านอื่นๆนะครับสาขาขนส่งแล้วก็สถานที่เก็บสินค้า สาขาขายส่งแล้วก็สาขาและการขายปลีก
ครับ
นะครับการซ่อมยานยนต์นะครับแล้วก็สาขากิจกรรมการบริหารแล้วก็บริการสนับสนุน
ครับ
นะสาขา กิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์แล้วก็กิจกรรมทางวิชาการ
ครับ
นะสาขาข้อมูลข่าวสารแล้วก็การสื่อสาร
อ่า
นะฮะ
ทางท่านนายกก็มีความห่วงใยนะ
ใช่ครับ
อือ
นะก็ห่วงใยผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด
อ่า ครับ
นะครับก็สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยขยับเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนเนี่ย
ครับ
ไม่ให้เกินวันที่หกสิงหาคม
อืม
นะก็จะเริ่มทยอยจ่ายเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคม นะฮะ ก็คือผ่านระบบพร้อมเพย์
คุณต้องไปผูกกับพร้อมเพย์นะ
ใช่ฮะ
แล้วผูกกับพร้อมเพย์โดยการใช้ เลขที่บัตรประชาชนนะผูกด้วยเบอร์โทรไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ก็คือเอ่อหนึ่งคนผูกได้หนึ่งเบอร์
อ่าอ๋อเราก็มีบัตรประชาชนใบเดียวไงก็มีเบอร์เดียวไง
นะฮะ ใช่ครับอ่าใช่ฮะ
ไม่ใช่เบอร์เดียวมีชุดหนึ่งจะ
อืม
สิบสามหลักอ่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
นะฮะ
จบยัง
ก็เอ่อส่วนพร้อมเพย์เนี่ยที่เอ่อเขาบอกว่าดำเนินการเนี่ยได้วันละหนึ่งล้านบัญชี
อืม
นะครับ ก็โดยผู้ประกันตนเนี่ยมีสิทธิที่รับเยียวยามีจำนวน สองจุดแปดเจ็ด ล้านคนนะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณสามวัน นะเพราะดำเนินการได้วันละหนึ่งล้านคน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องใช้เวลาในสี่ถึงหกสิงหาคม
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็สามารถที่จะโอนได้ครบภายในกำหนดเวลาก็คือหกสิงหาคม
แล้วเขาไล่จากอะไรตัวอักษรหรือวะ
ไม่รู้ฮะนะไม่แน่ใจ
กอไก่ขอไข่อย่างงี้ป่ะไม่รู้ใช่ไหม
อืม ไม่รู้ไม่รู้ฮะ
แต่เอาเป็นว่าภายในสี่ถึงหกนี่แหละ
อืมใช่ครับ
เท่าไหร่สองพันห้า
สองพันห้าร้อย
อืม
นะก็ได้รับเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยคนละ สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
นะครับส่วนนายจ้างเนี่ยจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยตามจำนวนลูกจ้างหัวละสามพัน
ครับ
บาท
ครับ
สูงสุดเนี่ยลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคน
ครับ
นะครับอืม
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะ
นะประมาณนี้หรือสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้เบอร์สี่ตัวติดยากยากนะ
ครับผม นะฮะหนึ่งห้าศูนย์หก นะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ลองดูเนาะถ้ามีข้อสงสัย
ครับผม
ส่วนวันนี้เราได้รับมาแล้วนะครับไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้าล้านโดสนะฮะ
อืม ครับ
อืมจากสหรัฐอเมริกา
อืมนะฮะ
เขาก็จะมีการแบ่งแบ่งสรรปันส่วนกันไปที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ
นะฮะก็ตอนนี้ก็มีมีแผนเข้ามาแล้วนะฮะว่าหนึ่งจุดห้า
ครับ
ล้านโดสเนี่ยฉีดได้ใครบ้าง
อืม
นะครับก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
และสาธารณสุขนะครับที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในทั่วประเทศเลยนะครับ
ฮะ
ก็เป็นเข็มสามนี่แหละ
อืม
เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ย เจ็ดแสน โดส
นี่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะ อ่า
ใช่ฮะ เจ็ดแสน โดสนะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุเจ็ดโรคเรื้อรังอายุสิบสองปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็คนท้องสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
ครับ อันนี้ให้ถึงสิบสิบ
สิบสามจังหวัด
อันนี้ให้สิบสองปีขึ้นไปนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าวัคซีนก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
อะไรนะทั้งซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาก็สิบแปดปีขึ้นไป
สิบแปดปี
อ่า
อ่าใช่ฮะ
อ่า
ไฟเซอร์ก็สิบสองปีขึ้นไป
ครับ
เอ่อเป็นเป็นโรคนะเป็นโรคเรื้อรังนะฮะแล้วก็
อ่า
คนท้องสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปก็สิบสามจังหวัดควบคุมสูงสุดนะฮะ
เท่าไหร่อันนี้กลุ่มนี้
หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดสนะฮะ
อ่าหลังจากนั้นก็แบ่งไปที่
ชาวต่างชาติ
อ่า
นะชาวต่างชาติชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเจ็ดโรคเรื้อรังเหมือนกันนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
คนท้องเนี่ยสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็คนไทยเนี่ยผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
จำเป็นต้องฉีดวัคซีนไฟวัคซีนไฟเซอร์
ห้า
นะครับเช่นนักเรียนเช่นนักศึกษาเนี่ยก็อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
ที่เหลือ
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการทำศึกษาวิจัย
อ่า
นะครับโดยการอนุมัติของคก ขกกวิจัยจริยธรรม
อืม
ห้าพัน โดสนะฮะ
อ่านั่นแหละ
อืม
ตามนั้น
ตามนั้นนะของไฟเซอร์นะฮะ
คุณปังบอกว่า
อืม
จะได้ฟังอากาศไหมนี่
คุณปังที่ชอบอากาศ
ไม่ใช่ อยากรู้
ตากผ้าทุกวัน
อยากรู้แต่วันนี้ที่เกษตรเสนาคุณผู้ฟังตอนก่อนสี่โมงเย็นตกหนักมากหนักไม่พอลมอันนี้ลมนี่สิลมโอ้โหลมแรงมาก
อืมฮะ ครับ
วันพรุ่งนี้นะครับกรุงเทพมหานครคล้ายๆวันนี้อย่างที่เรียนได้ทราบจริงๆว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาสองสัปดาห์สิตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถึงสัปดาห์นี้เนี่ยทรงๆพอๆกันเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับฟ้าฝน อุณหภูมิก็แตะอยู่ประมาณเหมือนเดิมมา สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสเรียกว่าเจอฝนกันทุกภาค
อือฮึ
นะครับแต่เน้นภาคใต้หน่อยภาคใต้ฝนหนักฝนเยอะนะฮะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันอ่าวไทยใน
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันดามันฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลาง สี่สิบ ตะวันออก สี่สิบ กรุงเทพก็ สี่สิบ ด้วย
ครับ
ประมาณนี้แหละแต่อยู่ที่ว่าจะตกตรงไหนนะ
อืมนะฮะ อืมใช่ฮะ
อ่า อ่ะสองนาทีครับ
ครับผมก็ตัดมาดูจราจรอีกนิดนึง
ครับ
นะฮะดูรามอินทราดีกว่านะครับตอนนี้รามอินทราขาออกเมืองนี้แน่นตั้งแต่ด้านหน้าโรงพยาบาลนพรัตน์ออกไปเลยนะฮะ
อืม
ซอยพญาสุเรนนะครับแล้วก็ดูหัวแถวนี่อยู่ตรงแยกเมืองมีนนะ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนถ้าเป็นรามอิน อืมรามอินทราฝั่งขาเข้าเมืองเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับ
โอ้นี่คือเรียกว่าวันนี้เนี่ยผมว่าต่างกันหลายต่างกันหลาย
อืม
เอางี้เท่าเท่าพอเท่าเท่าพออืมเท่าที่พอจำได้ในประมาณสองสัปดาห์วันนี้ชนะเลิศเลย
ใช่ฮะ
นะ
นะฮะ
อ่ารามอินทราจบยัง
<laughs> จบแล้ว
มาดูพระรามสองหน่อยปึ๊บปั๊บเพิ่งเห็นโชว์เมื่อครู่นี้ลงทางด่วนมา
อืม
ขาออกนะฮะลงด่วนมาก็เริ่มติดแล้ว
อืมผมดูเนี่ยหัวแถวเลยจากแยกเข้าบางขุนเทียนทะเลไป
อืม
นะครับก่อนถึงคลองรางตะเคียน
ครับ
นะฮะหัวแถวอยู่ตรงนี้เลย
น่าจะมีประมาณผมว่าอุบัติเหตุแต่เท่าที่ดูแล้วคือหรือไม่ก็รถจอดเสียนะครับเพราะว่าถนนก็ยังคงลื่นอยู่
อืมใช่ครับ อืม ใช่ฮะ
แล้วพระรามสองช่วงของตั้งแต่ใต้ด่วนไปถึงวงแหวนก็ไม่ได้มีไฟแดงไง
ใช่ฮะนะฮะ
แต่เขามีการบีบถนนในการก่อสร้างอะนะฮะ
ก็ก็ยังมีอยู่นะฮะ
อ่า
ก็ท้ายเนี่ยลงมาจากทางด่วนเนี่ยอยู่ตรงปากซอยพระรามสองซอยสามสิบเก้าเลยนะฮะ
อืม
นะก็แน่นไปถึงบางขุนเทียนชายทะเลนู่นเลย
อ่า
นะครับแน่นครับ
เอาเป็นว่าใจเย็นๆกับการเดินทางคุณผู้ฟังอุบัติเหตุมาเยอะทีเดียว
ครับ
วันนี้อาจจะช้ากว่า ถึงถึงบ้านนะนะอ่าจะช้ากว่าทุกๆวันน้อยนึง
ทุกๆวัน นะฮะอืม นะฮะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่สามทุ่มก็คงต้องถึงบ้านแล้วล่ะเพราะว่าจะมาเคอร์ฟิว
ใช่ครับผม ยังเคอร์ฟิวเหมือนเดิมนะฮะสามทุ่มถึงตีสี่ครับผม
อ่ะ ทิ้งท้ายเลยหน่อยไหมฮะ
ไม่ทิ้งนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ฟังครับสัปดาห์หน้าเราว่ากันใหม่วันนี้ไปละสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะจุดแจม